สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะวันนี้ รายการ ผีพาไป วันนี้เราจะมา พาท่านมาพบกับ มูลนิธิ ที่ท่าน ไม่เคยเห็น แต่วันนี้เพื่อนผม อยู่ตรงนี้แล้วเพื่อนผมทำงาน ช่วยเหลือสังคมแล้วก็ดูแลประชาชน เวลายามเดือดร้อน หรือว่าเกิดอุบัติเหตุ ผมก็อยากให้รู้ว่า บางครั้ง ที่ ท่านเกิดอุบัติเหตุ แล้ว เขาอยู่กันยังไงเขาอยู่กันแบบไหน แล้วเขาทำอะไร นะฮะ วันนี้รายการผีพาไป ผีพาไปเนี่ย มันเป็นความคิดของเพื่อนผม ที่ตั้งขึ้นมา ผมจะพาคุณไปดูที่ไหนก็ได้ แต่วันนี้ ผม จะมาให้ท่านดูว่า คำว่าผีพาไปเนี่ยอยากให้รู้ว่า อาชีพของพวกเขาเป็นยังไง เหนื่อยไหม ลำบากไหม ที่เขาต้องมาทำอยู่ตรงนี้ แล้วเขาต้อง ทำไมเขาไม่อยู่กับครอบครัว ทำไมเขาไม่อยู่กับคนรัก ทำไมเขาไม่อยู่กับคนที่แบบว่า เขาต้องดูแลครอบครัวเขาแต่ทำไมเขาต้องมาดูแลกับครอบครัวคนอื่น แต่วันนี้ ผมอยากจะมาให้ดู ว่า เขาใช้ชีวิตยังไงและอยู่กันแบบไหน อะไรยังไงมาครับ เดี๋ยวผมจะพาไป นะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ยิ้ม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะอันนี้แบบ แบบเป็นบ้านะคุยกันแบบสบายๆที่เรามาแบบนั่งคุยกันแบบว่า เป็นกันเองมากเลยนะฮะ ผมใช้กล้องตัวเดียวนะฮะผมไม่มีใครแล้วก็นั่งคุยกับเพื่อนๆอยากจะรู้ว่าการใช้ชีวิตของ การเป็นช่วยเหลือชาวบ้าน หรือว่าช่วยเหลือสังคมเนี่ย มีความสุขไหมฮะ
เอ่อตรงนี้ถามว่ามีความสุขไหมหนึ่งเลยครับต้องใจรักก่อนแล้วจะมาทำตรงนี้เพราะว่าคือเราไม่ได้มีผลตอบแทนจากตรงนี้ เราไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไร เรามีแต่ ให้ ก็คือว่า ถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำ
แล้วมันมี อยากรู้ว่ามันมีเวรมียามมีเวลากี่โมงอะไรทำไมทำไมคุณไม่อยู่บ้านอยู่กับครอบครัวทำไมคุณไม่แบบเออแบบใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวทำไมคุณต้องมาช่วยเหลือสังคมอย่างเงี้ยเหรอ แล้วคุณได้อะไรจากสังคม คุณได้อะไรจาก จากความรู้สึก
ถามถามว่าเวรวิ่งเวรวิ่งถ้าเป็นของมูลนิธิ ของผมเนี่ยมูลนิธิสยามรวมใจเนี่ย เอ่อตรงเนี้ยของเราวิ่งวิ่งทุกวัน แต่ว่าถ้าเป็นมูลนิธิอื่นอย่างร่วมกตัญญูปริตึงอันนี้เขาจะวิ่งกันวันเว้นวันเป็นเวรสลับกันเวรหนึ่งเวรร่วมเวรหนึ่งเวรตึงแต่ว่าของผมสยามเนี่ยของเราวิ่งได้ทุกวันแต่คือวิ่งอยู่ในเขตของเราเขตรับผิดชอบของเรา
อ่า เอาก็สลับกัน อ๋อ เฉพาะเขต
ใช่ครับ
เหรอฮะ
วิ่งอยู่เฉพาะในเขตของเรา
อ่าฮะ
ก็คือเขตของเราก็จะมีอ่าบึงกุ่ม ลาดพร้าวหัวหมาก นะครับ โคกคามอันนี้คือเขตพื้นที่รับผิดชอบถ้าออกนอกโซนนี้เราก็ไม่ไม่
เราไม่ก้าวก่าย
ใช่ครับเราจะไม่ก้าวก่ายกันเราจะไม่นี่กันใช่ครับ
เราไม่ก้าวก่ายกันเพราะว่าถือว่าเราต้องให้เกียรติกัน
ใช่ครับ
ซึ่งกันและกัน
แล้วถามแล้วถามว่าได้อะไรได้อะไรจากตรงนี้
เนี่ย เออแล้วผมถามว่า คุณได้อะไร จากสังคมหรือว่า
ความสุขครับเป็นเป็นความสุขเป็นความรู้สึกว่าเรา บางคน ชอบที่จะไปทำบุญที่วัด
ถูกต้อง
บางคนชอบที่จะให้ทาน กับผู้ยากไร้
อ่า
มันเป็นความชอบของคนแต่ละคนเหมือนผมผมชอบช่วยเหลือคนใช่ที่ที่ที่ไม่เท่ากันไม่เหมือนกัน
ที่ไม่เท่ากัน อืม
มันเป็นความชอบของแต่ละคนแล้วแต่เราจะไปแสดงออกในทางไหนของผมชอบแสดงออกในเรื่องการช่วยเหลือคน ครับผม
แล้วคุณต้องอยู่ยังไงตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงแล้ว คุณไม่คิดหรือว่าครอบครัวทางบ้านเป็นห่วงครอบครัวทางบ้านต้องเป็นอย่างโน้นอย่างนี้อะไรประมาณนี้
อันนี้เราต้องคุยกันให้ต้องคุยกันให้ดีว่าคือ ถ้าเราชอบ แฟนเราก็ต้องเข้าใจด้วย ครอบครัวต้องเข้าใจว่าเออเราออกมาทำอย่างนี้เพื่ออะไรเพื่ออะไรแต่ถ้าครอบครัวไม่เข้าใจตรงนี้ก็ก็น่าจะลำบากน่าน่าจะลำบาก
มันมีสิทธิ์มันมีสิทธิ์ที่สามารถที่บอกว่าครอบครัวแตกร้าว ครอบครัวแตกแยก เพราะว่าเราต้องมาช่วยเหลือสังคม
มีครับถ้าคนที่ไม่เข้าใจมีปัญหาแน่นอนแทนที่เรา เอ่อจะอยู่กับครอบครัวทำไมเราเอาเวลานี้แทนที่จะได้อยู่กับลูกกับเมียอยู่ครอบครัวที่บ้านทำไมเราต้องเอาเวลานี้ ออกมา ทำทำไมเห็นคนอื่นดีกว่าครอบครัวเหรออะไรประมาณนี้ซึ่งถ้าเกิดเป็นคนเป็นคนที่เข้าใจเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าเฮ้ยเรามาทำเพราะว่าใจเรารักนะแต่นี่ก็ไม่ต่างกันครับถามว่าเอาข้าวให้พระกินไปใส่บาตรทำไม
อือฮึ ใช่
เราไม่เก็บข้าวไว้กินที่บ้านเองไปใส่บาตรทำไม
อืม
ใช่ไหมครับ
พูดมาก็มีเหตุผลนะ ใช่แล้วอย่างน้องๆที่มาร่วมด้วยเนี่ยอย่างน้องๆที่มาร่วมด้วยเนี่ยเขาต้องการอะไรบ้าง
ส่วนมากแล้วก็จะวัตถุประสงค์เดียวกันครับคือต้องการช่วยเหลือสังคม เรา เราทำผมบอกแล้วการทำมูลนิธิเนี่ย การเป็นจิตอาสาเนี่ยหนึ่งต้องมีใจรักเลย ต้องมีใจรักก่อนเลย เพราะถ้าไม่มีใจรักเราทำตรงนี้ไม่ได้หรอกครับ
อ่ะดูนะฮะเดี๋ยวดูนะฮะเดี๋ยวดูนะฮะ แพนกล้องมาดูได้นะฮะ นี่คือการช่วยเหลือสังคมจริงๆนะครับแล้วก็ บางครั้งผมพูดได้เลยว่า หนึ่งคือ อดหลับอดนอน สอง บางครั้ง อยากให้สังคมมองว่าการช่วยเหลือชีวิตคนเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ประเสริฐอยู่แล้วครับแล้วก็เกิดอุบัติเหตุตรงไหนอะไรยังไง ทำไม บางคนว่าเอ๊ะทำไมอย่างนี้ยังไม่มา ทำไมตำรวจยังไม่มาอะไรไม่มาแต่ทำไมตรงนี้ถึงก่อนเพราะอันนี้คือการช่วยเหลือเบื้องต้นจริงนะฮะ
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้คือตรงเนี้ยผมบอกเลยนะมีใจอย่างเดียวทำไม่ได้นะครับ ต้องมีเงินด้วย ต้องมีเงินด้วย
จริงดิ
ใช่ครับ เพราะถามว่าค่าน้ำมัน ค่าน้ำมันรถที่เอาออกมาวิ่ง
เอาแสดงคุณเป็นคนรวยดิคุณมีตังค์ดิ
มันมัน ผมผมเลือกผมผมเลือกที่จะแบ่งปันมากกว่าครับ
คุณรวยดิ
ผมเลือกที่จะแบ่งปันในในส่วนที่เอ่อผมคิดว่าผมพอที่จะให้ได้
คุณรวยดิ อ๋อ
ผมพอแบ่งปันที่ส่วนที่ให้ได้
แสดงว่าคุณก็ต้องมีอาชีพอย่างอื่นที่รองรับคุณอยู่แต่สิ่งที่คุณอยากจะช่วยเหลือก็คือแบบว่าโอเคคุณเหงาไหมเนี่ย
ถูกต้อง ใช่ครับ ใช่ครับ เราถามว่าเหงาไหม
ก็
มัน
คือความหมายคือความหมายของผมคือแบบว่า คุณเหงาหมายความว่าคุณไม่อยากอยู่กับบ้าน คุณต้องออกมาข้างนอก คุณถึงได้ต้องมาทำเป็นจิตอาสาเพื่ออะไรเป็นเป็นโรคนู่นโรคนี้โรคนั้นอะไรจริงไหมหรือว่า
คือคือถามว่าเหงาไหมไม่มันมันไม่ใช่เหงาหรอกครับ แต่ถามว่าที่ผมบอกครับมันเป็นมันเป็นความ ความชอบ ความรักในในในส่วนที่เราได้ได้เสียสละใช่ต้องใจรักครับต้องใจรัก
มันต้องใจรักด้วยใช่ไหมคุณถึงจะทำได้
ถูกครับ ต้องต้องใจรักครับ เพราะว่าถ้าตรงนี้
ถ้าใจไม่รัก
โอ้โหถ้าใจไม่รักทำตรงนี้ไม่ได้หรอกครับ
อ้าวแล้วบางทีเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาเสร็จปั๊บแล้วคุณก็
ทำตรงนี้ไม่ได้
บางบางเคส ไอ้นู่นหายบ้างไอ้นี่หายบ้างอะไรเงี้ยแล้วมันเกิดจากอะไร
ตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ที่กู้ภัยที่อาสาสมัครหลาย ๆ คนเนี่ยที่เป็นเรื่องที่กังวลมากที่สุด เพราะว่า บางครั้งเนี่ยเขาจะมองว่ากู้ภัยไปเอาของคนเจ็บไปเอาของคนตายอะไรตรงเนี้ยครับ
อ่าอ่าอ่าเพราะว่าไอ้
ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราอ่า
ช่วงระยะเวลา ฉุกเฉิน
ครับผม
หรือจำเป็นตรงนั้นเพราะมันไม่มีใครเห็นไง
ใช่ครับ ตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่เราต้อง save ตัวเราเอง เป็นสิ่งที่เราต้อง save ตัวเราเองก็คือหนึ่งถ้าผู้ป่วยมีสติ นะครับ มีสติแล้วคราวเนี้ยเขาต้องการที่จะหาบัตรประชาชนในกระเป๋าโดยที่เขาไม่สามารถหยิบได้
อ่า
เราต้องถ่ายวิดีโอครับ ถ่ายวิดีโอไว้ว่าโอเคว่าเราเรานี่นะ กระเป๋าของคุณนะ อันนี้นะ ตรงนี้นะเนี่ยเพื่อทำทำเพื่อ
อ่า อ่า
save ตัวเราเอง เพราะของนี้มันไม่เข้าใครออกใครครับ ผมไม่ได้บอกว่ากู้ภัยทุกคนดีร้อยเปอร์เซ็นต์
มันก็มีทั้งดีและก็ทั้งไม่ดี
ทุกอย่างใช่ถูกต้องครับใช่ครับ แล้วเราก็ไม่กล้าที่จะการันตีว่าเอ้ย
นะฮะ
เราไปถึงเราไม่เอา แล้วคนอื่นต้องไม่เอาอะไรประมาณนี้ครับ คือคือผมว่าตรงนี้มันอยู่ที่จิตใต้สำนึกครับแค่ถ้าคิดว่าจะมาเอาของคนเจ็บอย่าทำครับอย่าทำเลยดีกว่าครับ อันนั้นเขาไม่ได้มาช่วยเหลือสังคม อันนั้นมาเป็นภาระสังคมมากกว่า
เอ่อสิ่งตรงนี้ที่คุณสร้างขึ้นมาและคุณทำขึ้นมาเพื่อประโยชน์กับสังคมนะครับแล้วก็ ช่วยเหลือสังคม
ถูกต้องครับ
แต่ผมพูดตรงเลยนะครับ ถ้าไม่มีเขา หรือ อ่าเขาเรียกอะไรอะแบบถ้าไม่มีเขาอะ ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุนิดนึงอะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนชั่วโมงไหน ยังไงเนี่ย คุณจะรู้ไหมครับว่าคุณเจ็บแค่ไหน คุณลำบากแค่ไหน คุณเป็นประมาณไหนก็ไม่มีใครรู้ แต่ยังมีเขาอยู่
ถูกต้องครับเพราะว่าคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าเบื้องต้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับคือเราต้องรู้เลยว่า มันไม่มันไม่เพียงพอ กับสิ่งตรงนี้
ครับ
นะครับมันไม่เพียงพอเขาก็เลยถึงมีอาสาขึ้นมา
เพราะทุกคนมันมองไม่เห็น
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แต่ในสิ่งที่คุณทำเนี่ยอย่างน้อยอ่ะก็ยังว่า ช่วยชีวิตของคนที่ว่าอย่างน้อยที่แบบพูดง่ายว่าใกล้ตายอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับคือคือบางทีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเห็นเวลากู้ภัยเรารีบไปในที่เกิดเหตุแล้วพอไปถึงปุ๊บโอ๊ยแม่งเจ็บแค่นี้เองนี่อะไรเองคือตัวเราเราก็ไม่รู้เราได้รับแจ้ง จากศูนย์ทางวิทยุเราไม่รู้หรอกครับว่าทางผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเจ็บมากเจ็บน้อยขนาดไหนนะครับที่เรารีบไปเพราะอะไรก็เพื่อที่จะรีบไปช่วย ไปช่วยเหลือบางคนที่เขาไม่ได้มีจิตใจเหมือนพวกเราเขาก็จะคิดว่าเฮ้ยพวกมึงอะไรเกะกะจอดรถกันเกะกะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคืออยากให้เข้าใจว่าสิ่งที่เราพวกเราทำไปเนี่ยเพื่อสังคมโดยโดย
แต่แต่เราก็
โดย ชัดเจน
ทำด้วยระบบ ระบบของ
ใช่ครับ ใช่ครับ คือถามว่าทำไมทำไมกู้ภัยทำไมต้องไปกันเยอะๆ
ทุกทุกหน่วย
คนเจ็บคนเดียวไปกันเยอะๆทำไม
เออ
ผมถามว่าในเกิดที่เคยได้ยินข่าวว่าเหตุเกิดกรณีเหตุซ้ำซ้อนคนนี้กำลังทำคนเจ็บอยู่
ซ้ำซ้ำซ้ำซ้อนคือ
ก็คือเขามองไม่คือที่ไปกันเยอะๆคือจะได้จอดขวางรถเพื่อชะลอให้รถช้าลง เพื่อที่จะไม่เกิดเหตุซ้ำซ้อนเรากำลังทำคนเจ็บอยู่เรามุ่งมั่นกับคนเจ็บเราไม่สามารถรู้เลยว่ารถมาทางนู้น
อ๋อ แต่ผมถามว่าทำไมผมเคยเห็นนะ เหตุเกิดบางทีเนี่ยกู้ภัยไปเสร็จปั๊บ ก็ดูแลคนไข้คนป่วยหรือว่าคนที่แบบเกิดอุบัติเหตุเสร็จปั๊บ
ครับ
แล้วบางทีอ่ะ ทำไมมันมีรถมาพ่วงหลังใส่ตุ้มเข้าไปกลับกลายว่า คนช่วยเหลือกลับกลายว่า เกิดอุบัติเหตุเองเพราะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับก็คือตรงนั้นอ่ะถามว่าเอ่อหมายถึงว่ารถมูลนิธิชนกันเองหรือว่าไงครับ
ก็ไม่รู้อ่ะก็แล้วแล้วแต่รถทั่วไปหรืออะไรแล้วแต่ที่แบบ
อ่าครับ มัน ก็นั่นแหละครับที่ผมบอกว่าทำไมเราต้องไปกันเยอะทำไมเราต้องจอดรถขวางเพื่อชะลอความเร็วของรถเพื่อที่ว่าใครเขาเห็นว่าเออตรงนี้มีเหตุเกิดนะมีนี่นะเขาจะชะลอ
ไม่ได้โชว์ไม่ได้ว่าโอ้ยิ่งใหญ่ไม่ได้ว่ามาโชว์ว่า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ครับ
ผมแม่งต้องอลังการผมต้องแบบเออนี่นะอะไรอย่างนี้
คือที่เราไปเพื่อเพื่อป้องกันเหตุเหตุซ้ำซ้อนเพราะว่าพอรถจอดกันเยอะๆเนี่ยรถก็ต้องชะลอชะลอปุ๊บคราวนี้เราก็สามารถ save เพื่อนเราที่ กำลังทำแผลคนเจ็บได้
ที่จะช่วยเหลือคนอื่น
ใช่ถูกต้องครับเพื่อไม่ให้มันเกิดเหตุซ้ำซ้อน
นี่นะฮะเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่า อ่าต้องช่วยเหลือสังคมแล้วก็ต้อง ช่วยเหลือสังคมด้วยใจรัก และเป็นสังคมที่ ทุกวันนี้ยังต้องมีแล้วต้องมีตลอดไปทั้งชีวิต หรือชีวิตใครก็ช่างชีวิตผมหรือชีวิต ของคนอื่นหรือ ชีวิตใครก็แล้วแต่ นะฮะ ต้องมีอย่างนี้ตลอด ที่ต้องดูแล แล้วก็คอย support อย่างนี้ตลอด
ใช่ครับ
นะฮะ ขอบคุณคุณยิ้มนะฮะ
ครับก็ก็ส่วนหนึ่งนะครับที่อยากจะฝากไว้นะครับว่า
ที่มานั่งคุยกับเรา
ถ้าเห็นรถกู้ภัยเห็นรถฉุกเฉิน เปิดไฟไปในที่เกิดเหตุขอสักนิดนะครับหลบหลีกทางให้เขาสักนิดนึงครับ
หลีกทางใช่ไหม หรือหลีกทางไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นรถฉุกเฉินหรือว่าจะเป็นรถพยาบาล
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ก็หลีกทางให้ท่านสักนิดนึงเพื่อ
ครับผม
ความปลอดภัยของผู้ป่วยหรือ
ใช่ครับเพราะว่าเวลาเพียงแค่นิดเดียวเนี่ย
เสี้ยววิ
ใช่ครับ
นาที
มันมันมีผลกับชีวิตคนนะครับ มันมีผลกับชีวิตคน
ใช่ มันมันมีความหมายมากนะ
ถูกใช่ครับมีความหมายมากครับ
มันมีความหมายมากสำหรับเขาคนนั้น
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
นะฮะขอบคุณมากครับขอบคุณคุณยิ้มนะครับสำหรับวันนี้แต่เดี๋ยวเราจะมี อี พี หน้าครับเดี๋ยวเราจะพาไปว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นเราจะดูเหตุการณ์แบบนี้นะฮะอีกหลายๆคลิปนะครับที่ ผีพาไปจะพาไปดูนะครับว่าจะเกิดอะไรเกิดขึ้นขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ